ข้อ 10 นะครับ พูดถึง Memory ละ Memory เท่าไหร่ 2,000 ใช่ไหมครับ 2,000 ก็คือ 2K แหละนะครับ 2,048 ก็คือ 2K ไบต์เอาแล้ว 1K 1K คือ 2 ตาม concept เดิมเนาะ2ยกกำลัง 10 นะครับ2ยกกำลัง 10เนี่ยมันเรารู้แล้ว2กับ10 20 มันก็จะตกแค่ 1K 2กำลัง 20พอเมื่อกี้เนาะจะตก1เมก ตอนนี้เราเป็น 2K เฮ้ยมันก็คืออันนี้แหละ2กำลัง 11เพราะ 1K แล้วก็จะเป็น 2K 4K เนาะ เห็นภาพประมาณนี้เนาะประมาณนี้ เขาบอกว่า Memory 2K byte นะครับ consist of ประกอบไปด้วย หลาย ๆ ตัว several ก็คือหลาย ๆ หลาย ๆ อันครับ อันเนี้ย 64K 8 ตัว เฮ้ยโทษที ไม่ใช่ 64K โทษทีครับ64 ไบต์4 ไบต์14 ไบต์8 ตัวเขียนรูปดีกว่า64ผมไม่ใส่หน่วยนะ เพราะถ้าใส่หน่วยอ่ะใส่หน่วย ดีกว่า เอา อยาก 8 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ64 64 8ตัวมันเป็นเท่าไหร่ล่ะครับ จริงๆใช้เลข ฐาน2จริงๆถ้าแปลงไปเลขฐาน2จะดูง่ายกว่านี้ไม่เป็นไรนะครับไปเลขฐาน10ก็ได้ อันนี้ก็128ใช่ไหมครับ ปึ๊บ56ครับ8ตัวไหมเนี่ยครบไหมเนี่ยเกินครับตัวทีเขียนเกิน เขียนข้ามไปเกิน ก็เป็น512นะครับ นี่128 256รวมหมดก็512 512ไบต์เขาบอกว่าอย่างเงี้ย ให้ memory มาให้ memory ขนาด 2K นะครับแล้วประกอบไปด้วยหลายๆแต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่ตัว ครับหลายๆสมมติเราหลายๆอันเนี้ยหลายๆอัน เราคำว่าไอ้หลายๆเรามาเนี่ยแหละเรามาหาก่อนว่ามันกี่อันนะครับ ดูจากเนี้ยมัน512ดังนั้นมันต้องใช้4ใช่ไหมครับ512 2อันก็จะเป็น 1K พอดี ดังนั้นมันต้อง4อันนะครับรู้แล้วอันเนี้ย4ไม่บอกก็หาก่อนนะครับ นี่อันเนี้ย4ชุดมันถึงจะได้ 2K นะครับเป็นไบต์ด้วยครับอันนี้ก็คือไบต์มันก็ตรงตามนี้หรอ โอเคครับ แล้วก็ assume ไว้ว่าเป็นแบบ byte addressable ก็เก็บตามไบต์เนี่ยนะครับ Which of the following ข้อใดต่อไปนี้which of the following ข้อใดต่อไปนี้ จาก7อัน จากรูปเมื่อกี้เนาะ ครับก็จะมี A B C D E F G เนี่ย7อันเนี่ยนะครับในรูปข้างล่างเนี่ย ชี้ให้เห็นว่ามัน correct way is to use address bit expand your answer จากไอ้ที่รูปเมื่อกี้ทั้ง7อัน มันมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะที่ทำแสดงให้เห็นว่า มันใช้ได้ถูก correct way correct way ก็คือมันถูก นะครับ จะอธิบายเป็น คือข้อนี้จริงๆแล้วมันเกี่ยวมัน ถ้าใครเคยทำข้อนี้มาก่อน เนี่ยใครทำข้อ8มาก่อนจะเห็นว่ามัน เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เคยทำมาก็จะงงง งงๆแต่ต้องมาดูทั้ง8อันเลยนะครับ ต้องมางงๆแล้วมาดูทั้ง8อันเลยเอ๊ะข้อไหนมันจะสอดคล้องกับโจทย์อ่ะพูดง่ายมันคือสอดคล้องกับโจทย์พูดง่ายให้เท่านี้นี่มาปั๊บข้อไหนมาถูกก็หมายถึงว่ามันสอดคล้องกันมันสอดรับกันว่าอ๋อ จำนวนบิตใช่จำนวน chip select ใช่ จริงๆเราควรจะเรียน Digital System Design แต่ก็ไม่แปลก ดูเช็คจำนวนบิตก็ได้ครับเช็คจำนวนบิตพอจะเดาๆออกอยู่นะครับ เช็คจำนวนบิตจะเดาแต่โจทย์เขาก็มีหลอกนะมี10บิต64บิต11บิต มี6บิตมี11บิตมี10บิต10บิตกับ11บิตแล้วก็64บิตเฮ้ยมันมี2อัน อย่างละ2อันแต่ว่ามันข้างหน้าไม่เหมือนข้างหลังไม่เหมือน อ่ะ ก่อนอื่นจะไปนั่นเราอย่าเพิ่งไปสนใจตัวเลือกเราสนใจตัวของเราก่อน ไอ้ตัวเนี้ยนะครับว่ามันยังไงเราลองวาดรูปแล้วเราก็อย่างที่บอกแล้วเนาะ ตัวนี้แค่ 2K นะครับ มีขนาดแค่เนี้ย 2K แต่ประกอบไปด้วย ตัวนี้หลายๆตัวซึ่งตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้ว4ตัวนะครับมันถึงจะพอ นะครับแล้วก็เป็นแบบ byte addressable ครับ โอเคได้โจทย์มาแค่นี้เราลองวาดรูป รูปมันก็เหมือนข้อเมื่อกี้เนาะครับ เพราะว่าเขาให้ expand ด้วยเนาะ expand your answer ให้แสดงคำตอบด้วย ขยายความ ครับ มันเป็นไบต์อยู่แล้วนะครับ Data ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ byte addressable ซึ่งชิปเราก็ตามนั้นอยู่แล้วครับดังนั้นก็เราเขียนตามนี้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราแค่2ยกกำลังเท่าไหร่ได้ 2048K มันก็เหมือนเป็น address bus อยู่แล้ว2ยกกำลังเท่าไหร่11ใช่ไหมครับ2ยกกำลัง11จินตนาการไปก่อน เนี่ยครับ2ยกกำลัง11ส่วนนี้ก็8บิตอยู่แล้วนะไบต์หนึ่ง ประมาณนี้ก่อนเนาะ เขาบอกว่าเป็นแบบ byte addressable มันก็เหมือนจะตอบแล้วแหละนะครับ เหมือนจะใช้คำว่าเหมือนจะ ดังนั้น address บนสุด2ยกกำลัง11มันก็ต้องเป็น0 0 0มันเท่าไหร่4 2 8 4 32 11บิตเนาะ ส่วนไบต์ล่างมันเต็มที่ก็11บิต 1 2 3 1 2 3 4 1 4ถ้าเขียนเป็นเลขฐาน รวมเป็น11เนาะ4 2 8 9 11ถ้าเขียนเลขเป็นเลขฐาน16มันจะเป็น7 FF อันนี้อันเดียวกันนะครับ7 FF เอาขอเอา7 FF แล้วกันรวมทั้งหมด11บิตเนาะ8 9จินตนาการไปก่อนจินตนาการไปก่อนว่าบน แล้วค่อยมาดูเขาถามอะไร ก็ลืมไปอันนี้เรามี4ตัวใช่ไหมครับเรามี4ตัว เรามี4ตัวถ้าเราเขียนเป็นรูปอะครับ เรามี4ตัวคือชิปตัวเนี้ยมัน ตัวชิปมันนะครับ ตัวชิปมันเนี่ย64ชิป1ตัวนะครับ เราจริงๆเราต้องเรียน Digital System Design ก่อนเราจะรู้ว่าเวลาซื้อชิปมาชิป1ตัวเนี่ยขนาด64ไบต์เนี่ยนะครับ มันจะมีขากี่ขา แน่นอนครับ64 2ยกกำลังอะไรได้64เนาะ2ยกกำลัง6นะครับ แต่ว่าเราใช้5 6บิตเราจะใช้6บิตครับเราใช้6บิต2กำลัง6ก็คือ6บิต แต่ละตัวจะต้องมีขาอย่างน้อย6ขามันถึงจะได้32เพราะว่าถ้าเราใช้4ขามันก็จะได้16 5ขาก็จะได้32 6ขาก็ได้64ดังนั้นเราจะต้องมี ขา IC อย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อยเลือก address ในการทำ ขาอย่างน้อยเนี่ย ทั้งหมด6ขา ผมเขียนเป็นสไตล์บัสนะครับเขียนสไตล์เป็นสไตล์บัส มีบัสเนี่ย แล้วก็ใส่เลขไปเลยว่าเลข ต้องมีบัสประมาณ6เส้นนะครับใน address bus ส่วน data ก็ต้องมี8เพราะมันเป็นแบบ byte data นะ address ใช้6เส้น ส่วน data ใช้8เส้น นะครับ เปลี่ยนสีก็ได้ ส่วน data ใช้8เส้นเพราะว่า data มันต้องออกเป็นไบต์ นะครับก็คือ data คือส่วนนี้นะครับ1ไบต์ก็คือ8บิต8เส้น อย่างนี้เลยเนาะเลข8ส่วน data ส่วน address ใช้6เส้นในการอ้างถึง นี่ใช้8เส้นในการรับข้อมูลเอาเข้าหรือเอาออกก็ว่าไปใช้6เส้น นะครับ ตัวเดียวนะ ถ้าหลายตัวต่อมาคือถ้าหลายตัวก็คือมีตัวนี้เพิ่ม นะครับ ถ้ามีตัวนี้เพิ่มถ้าเราขึ้นอยู่กับเราต่อแบบไหนอีกแหละ ในกรณีนี้เรา อันนี้แค่เรามี4ตัวเนาะอันนี้แค่ตัวแรกเนาะนะครับ สมมติว่าเราใช้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้6เส้นนะครับ ตัว ทุกตัวมันก็ต้อง6เส้นเท่ากัน แต่มันแยกกันนะ แต่ถ้าเราจะรวมกัน ถ้าเราจะรวมกันนะครับ คือตัวเดียวเนี่ยมัน6เส้นแต่พอมีตัวนี้อีก ครับ เปลี่ยนสี ถ้าเราจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ ถึงแม้มันจะมี6เส้นแต่ว่ามันใช้เหมือนกัน นะครับมันใช้เหมือนกัน เราก็คือเหมือนอย่างเนี้ยกรณีนี้ก็คือเราก็ ใช้7เส้น นะครับ ใช้7เส้นครับผมเขียน7เส้น สองตัวนี้รวมกันปุ๊บมันเพิ่มแค่อีกเส้นเดียว ครับมันเพิ่มแค่อีกเส้นเดียวนะครับ เวลาออกมาข้างนอกนะข้างในเดี๋ยวก็ไปขนานกันเองกันแล้วแต่ เราใช้แค่7เส้นแต่ถ้าเรา เท่านี้ ครับ ใช้4ตัวมันก็ใช้8เส้น ครับถ้าทั้งหมดก็9เส้น ครับ แค่นั้นอ้าวทำไมอาจารย์บอก11อ๋ออย่าลืมครับเรายังมีอีกกี่ชุดยังมีอีก4ชุดยังมีอีก4ชุด พออันนี้รวมกับอีกนี้ก็จะเป็น10เส้นพอรวมทั้ง4อันก็เป็น11เส้น โอเคนะครับให้เข้าใจภาพนี้ก่อน เพราะมันจะมี ไอ้นี่ มันจะมีคำว่า chip select chip select ภาษาถ้าเราเรียนพวกนี้เกรดมันจะมี CS CS bar CS bar คือ chip select บอกว่าให้ตัวนี้ทำงานคือมันเวลาเราใส่ไฟไม่ต้องไม่อันไหนไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องจ่ายไฟให้มัน ไม่ให้มันทำงานมันก็จะได้ประหยัดพลังงานครับมันจะมี chip select อยู่ ถ้าเราอ้าง address ถึงตัวไหนก็ให้ตัวนั้นทำงานก็ chip select ตัวอื่นยังไม่ได้อ้างถึงก็ไม่ต้องทำงาน chip select ก็เปรียบเสมือนการให้ทำงานกับพวกบิต เขาเรียกว่า chip select นะครับให้เข้าใจตัวนี้ก่อนดังนั้นจริงๆแล้วข้อนี้เราตอบได้อยู่แล้วแหละ ว่ามันเนี่ยเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่า11ดังนั้นข้อไหนที่มันเป็น11นะครับ มีตัวนี้เนาะข้อ C นะครับ ข้อ C กับข้อ E มันเป็น11เนาะข้อไอที่น้อยๆ6บิตเนี่ยตัดทิ้งไปเลย6 4บิตเยอะเหลือเกินไม่ใช่แน่ส่วน10บิต11บิต จริงๆมันก็11แหละแต่10บิตเดี๋ยวเราค่อยมาดูเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีอะไรหรือเปล่า มันอาจจะเป็นข้อนี้ไหมอันนี้ค่อยว่านะแต่ว่า6 4บิตมันไม่รู้จะเยอะมากมาย ก่ายกองอะไรขนาดนั้นไม่ใช่อยู่แล้วแหละนะครับส่วนใน6บิตก็น้อยไปครับ แล้วมาดูครับมาดูว่าข้อไหนที่จะมีความเป็นไปได้เนาะ เรามาดูอันนี้มันคืออะไร chip select 6ตัว Chip select นะครับมีใช้ 6 บิต ส่วน 5 บิตเป็น สำหรับ address ซึ่งเราคำนวณแล้วเนาะเราคำนวณว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับแต่ถ้าตัวเดียวเนี่ยมันใช้ 6แต่ถ้าทั้งกลุ่มอย่างเงี้ยมันใช้ 9เราก็ดูเอ๊ะ ตัวไหนมันจะสอดคล้องไอ้เราตอบว่าเราน่าจะตอบ 11อยู่แล้วแต่อันนี้บอก 5 for address on chip มันไม่น่าจะนะแต่รวมมัน 11 ก็โอเคนะอย่าเพิ่งตัดทิ้ง ส่วน 10 อันนี้ก็บอกว่า 8 แล้วก็ 2ลองดู ส่วนตัวนี้ 6เอ๊ะ6เอ๊ะมันทำไมเหมือนของเรา แล้วตัวนี้ 5 ก็เริ่มถ้ามี 6 ใช่ไหมครับถ้ามา 2 ตัวก็จะเป็น 7 8 9 10 11 ก็ 6 ตัวนี้ 7 ก็สมมติมันเป็น 1 อันนี้ก็ 2 3 4 5ใกล้เคียงมากเลย น่าจะใช่แล้วล่ะ ส่วนตัว 10 นี้ก็6มันใกล้เคียงกันนะแต่ข้างหน้า 4ผมว่าตอนนี้มันก็เหลือแค่2ตัวเลือกแต่ว่าตัวนี้ ตรงสุดครับข้อ E ครับอันนี้จะหายไป1บิตหาย1บิต Data มันก็ ไม่ครบเนาะ2กำลัง11มันก็แค่1 1K ครับมันไม่ใช่ 2K ครับ ข้อนี้ใกล้เคียงสุดข้อ E ก็วาดรูปแล้วก็แสดงเห็นก็ได้ อันนี้ผมอีกฝั่งหนึ่งผมไม่ได้เขียนหรอกคำว่า chip select ก็คือเลือกเลือก chip select chip เนี่ย chip select ก็ชิปที่ถูกเลือกมีตัวเลือกชิปอยู่5บิต ว่าจะเลือกชิปตัวนี้ทำงานตัวนี้ทำงาน ตัวแรกก็คือ บิตที่1ก็คือว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ ตัวทั้งหมดมันคือจะเป็นกลุ่มนะครับ ถ้ามองเป็นกลุ่มก็เป็นกลุ่มได้ ก็อันนี้คือตัวเดียว คู่นี้ หรือคู่นี้หรือคู่นี้ก็ตามจำนวนบิตเนาะต่อคู่ถัดไปก็จะเป็นกลุ่ม ครับ อันนี้ก็นับให้ดูครับสรุปผมตอบข้อ E แล้วก็วาดรูปพยายามอธิบายที่มาของ6บิตและ5บิตก็ chip select ก็5บิตก็ เนี่ยครับบิตที่1ก็เลือกระหว่างบนล่างบิตต่อไปก็อยู่ในกลุ่มนี้ ต่อไปก็กลุ่มนี้ บิตต่อไปก็ มันจะมีอีก4ตัวเนาะครับ2ตัวนี้ก็กลุ่มนี้ ตัวหนึ่งก็กลุ่มคือถ้าเรามองเป็นกลุ่มนี้เป็น0กลุ่มนี้เป็น ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น1ไงครับหรือถ้ามองทั้ง4ตัวก็เป็น0 0 0 1 1 0 1 1มันต้องเอาบิตมาไล่ให้เห็นนะครับถึงจะเข้าใจภาพแต่ผมขี้เกียจเขียนตรงนี้เฉย เขียนไปก็ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะครับมันก็ต้องไล่จำนวนบิตให้ดูแหละว่าถ้า0 0หมายถึงตัวบน0 1หมายถึงตัวนี้ก็ต้องไล่จนครบ5บิต นะครับ5บิตกี่ตัว2ยกกำลัง5 2ยกกำลัง5ก็คือ2ยกกำลัง5คือ3 3 32 ตัวครับเนี่ยก็อันนี้8 8 2 6 3 4 32 ก็32 ตัว ก็ต้องใช้ 5 บิต เพราะตัวแรกก็คือ 0 0 0 0 ตัวสุดท้ายก็คือ 1 1 1 1 อย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็คือมี 32 ตัวก็ ครับก็ตามความนั้นก็ได้ แต่มันจริงๆมันสามารถทำได้หลากหลาย ครับ แต่อันนี้ก็ตรงตรงไปมาก็คือมีชิป 32 ตัว ครับชิปตัวหนึ่งเก็บได้8 บิต โทษที มีชิป 32 ตัว แล้วก็ชิปแต่ละตัวใช้ address แค่6 เส้นนะครับ 6 บิต ก็ได้จำนวนตามนี้แหละ4ไบต์ ครับ ตอบข้อ E ครับเฉลยเฉลยเฉลย เฉลยตอบข้อ E ไปแล้ว ข้อ E แต่เขาไม่อธิบาย นะครับเขาบอกว่า expand your answer ไม่เห็นอธิบายเลยนะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้แหละนะครับ